ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยลูกพ่อหาเงินเลี้ยงชีพไม่พอทำงานแต่เช้าจนค่ำทำงานรับจ้าง
สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสียงฮิตคิดแล้วรวยนะครับอาจารย์คิดธรรมขันธ์หนุ่มหน้ามนคนหน้าเดิมนะครับ
ขยันจนหัวขมำเงินเดือนก็น้อยต้อยต่ำทำไปไม่พอซื้อกิน
ฟังเพลงหลวงพ่อช่วยด้วย ปลื้มใจนะครับ
ช่วยด้วย
ก่อนที่หลวงพ่อจะช่วยเราเราก็ต้องช่วยตนเองก่อนนะครับหลวงพ่อก็ยุ่งเหมือนกันนะครับหลวงพ่อก็ต้องช่วยตนเองเหมือนกันนะครับวันนี้อ่ะ เพื่อนสมาชิกของเรานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับเป็นหุ้นส่วนของบริษัทหงทองแปดแปดแปดเครือข่ายออนไลน์นะครับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องความรู้พื้นฐานนะครับ ว่าเราจะทำธุรกิจ หงทองนะครับเครือข่ายออนไลน์ของหงทองแปดแปดแปดนี่ได้อย่างไรนะครับ เราต้องมีมือถือครับ เราต้องมีมือถือนะครับรุ่นไหนก็ได้นะครับขอให้ส่งไลน์ส่งเฟซส่งเข้า YouTube ได้นะครับ บางเครื่องนี่ก็เข้า YouTube ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นระบบที่เก่านะครับ เข้าไป พิมพ์คำว่าหวงจือสมุนไพร นะครับเราจะรู้ข้อมูล ทำลายว่าคนที่ดื่มสมุนไพรแล้วดีขึ้นอย่างไรเขามีประสบการณ์อย่างไรอันนั้นคือเขาก็ส่งนะครับก็ส่งคลิป ที่บริษัทนะที่เกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าที่ทานสมุนไพรนี่ไปให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเรานะครับอันนี้คือขั้นแรกนะครับ ต่อไปก็ส่งลิงก์เข้ากลุ่มนะครับเข้าไปในกลุ่มในไลน์ของเพื่อนนะครับลิงก์ของการคีย์สมัครการคีย์ยอดนะครับการส่ง เขา เขาเรียกว่า book bank ไปให้เพื่อน book bank ของ book bank ของบริษัทนะครับให้ทุกคนโอนเงินให้คนที่อยากจะได้สมุนไพรโอนเงินเข้าบริษัทนะครับโอน เงินเข้าไป สองพันห้าร้อย ค่าค่าส่งนะครับค่าเคอรี่อีกหนึ่งร้อยบาทถ้าหลายขวดก็ ค่าขนส่งนะครับค่าเคอรี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะซื้อกี่ขวดบริษัทก็จะบริการให้ถึงที่ไม่ต้องหิ้วของไปขายนะครับไม่ต้องหิ้วสมุนไพรไปขายจะเป็นเจลลี่เอสตรานะครับหวงจือหวงจือสมุนไพรเจ็ดสิบแปดชนิดของคุณหมอสถาพรนี่จำไม่ขึ้นใจเลยครับความรู้พื้นฐานคุณธานุชนหงทองประธานบริษัทหงทองแปดแปดแปดอยู่สำนักงานอยู่ที่หทัยราษฎร์สามสิบเจ็ดนี่ต้องพูดให้ขึ้นใจเลยนะครับอาจารย์คิดธรรมขันธ์นะครับแม่ทีมใหญ่ของบริษัทนี้นะครับอยู่ที่ซอยยี่สิบห้าตลาดกลางรังสิตปทุมธานีนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก แปด เก้า หก เก้า ห้า เก้า สี่นะครับร้านคิดบูติกอันนี้คือผมนะมีสำนักงานอบรมมีสำนักงานเรียนรู้เครือข่ายออนไลน์ด้วยอยู่ที่นี่นะครับเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มรับแขกตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะครับทุกวันพุธจะมีการบรรยายออนไลน์ในห้องหงทองห้ ห้าแปด พารวยนะครับอันนี้ความรู้พื้นฐานคอยฟังทุกวันพุธตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับมีวิทยากรอาจารย์เพชรหงจือผมและก็สิงแก้ววิไลพันธ์และอีกหลายคนและคุณนุ้ยณัฐศินีสิงห์สถิตนะครับอันนี้ความรู้พื้นฐานเราต้องมาก่อนนะครับเราต้องรู้ผิวเลยครับเบอร์โทร วางแผนงานนะครับ upline คือใคร จะไปหา จะส่งลิงก์ส่งไลน์เกี่ยวกับ กลุ่มคนที่จะต้องการทำเครือข่ายออนไลน์ส่งอะไรก่อนตอบข้อโต้แย้งอย่างไรนะครับทีมเวิร์กของเราอยู่ที่ไหนบ้างเวลาบริษัทจะ meeting จะประชุมชุมนะครับจะสื่อสารกันอย่างไรเบอร์โทรท่านประธานเบอร์ไลน์ท่านประธานต้องมีให้พร้อมกันทุกคนนะครับเพื่อจะได้พาทีมงานเข้าไปบริษัทต้องไปประสานกับ คุณธานุชนหงทองถ้าเกิดจะส่งผลิตภัณฑ์ส่งสินค้าเบอร์โทรของน้องอุ้งอิงซึ่งเป็นมือที่คีย์ยอดนะครับเป็นคนที่ดูแลสต็อกนะครับเกี่ยวกับบริษัทหงทองแปดแปดแปดเนี่ย สมุนไพรหวงจือนะครับทานแล้ว ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะครับอยู่ในคลิปทั้งหมดนะครับวันนี้เราความรู้พื้นฐานอย่างนี้แผนการตลาดนะครับซื้อหนึ่งขวดได้ตำแหน่ง silver ซื้อหกขวดได้ตำแหน่ง gold ตำแหน่ง silver ได้วันละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทได้หกขวดตำแหน่ง gold วันละวันละ หนึ่งหมื่น อ่ะ สี่หมื่น บาทต่อวันนะครับนี่คือ